สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นักโทษ 24 ชั่วโมง ใช่ วันนี้ฉันจะเป็นนักโทษ 24 ชั่วโมง การเป็นนักโทษวันแรกของฉัน มันจะเป็นยังไง ต้องไปติดตามในคุก ต้องติดคุกหัวโต คุณตำรวจ ผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ่ายรูปผมด้วย เราต้องมาถ่าย บัตรประจำตัวนักบัตร เป็นนักโทษ 24 ชั่วโมง ฮะ นี่คือเหล่า คนที่ติดคุกหรือว่าไม่ใช่ดิ คนที่โดนหมายจับ พวกเขาเป็นไอดอลของเราจริงๆ เราไม่น่าติดคุกแบบนี้เลย และมีเจ้าหนูน้อย มองอะไรอยู่ เฮ้ย คุณหมอ ไม่มีใครสนใจนักโทษคนอย่างฉันเลยอ่ะ ไม่เป็นไร กลับเข้าคุกก่อนละกัน ถ้าไม่เข้าคุก เราควรโดนยิงตายแน่ๆ เพราะตอนนี้ มือเราอ่ะ <laughs> เฮ้ย นี่ทำงานแทนพ่อหรือเจ้าหนู มีการปิดประตูแบบนี้ <laughs> ชีวิตเป็นแสนเศร้า อยากร้องไห้ <laughs> ไม่น่าทำแบบนั้นเลย เศร้า เฮ้ย มีอาหารเสิร์ฟด้วยเหรอ เดี๋ยวฉันนั่งก่อนแล้วกันนะ ขอกินอาหารก่อนละกันนะครับหม่ำแล้ว งอม งอมชีวิตนักโทษอย่างฉัน ต้องมาอยู่แบบนี้ มีนักโทษสาวน้อยมาด้วยแฮะ ว่าไงนักโทษสาวน้อย เฮ้ย ไม่ใช่นักโทษ นักโทษคงอย่างฉันต้องติดคุกแบบนี้ รับไม่ได้จริงๆ อยากจะร้องไห้เป็นภาษา ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ใครบังอาจมาเอาจานวางไว้บนตรงนี้เนี่ยฮะโถส้วม โอ้ยมันเอาไว้ ขอทำการปลดทุกข์ก่อนละกันนะเวลาเรากินเสร็จ โล่งกดชักโครกแป๊บ มีเสียงชักโครกด้วย ชีวิตนักโทษอย่างเรา สวัสดีครับมาเยี่ยมหรือไง เฮ้ยตำรวจ อย่ามาเฝ้าฉันอีกเหรอฮะ ฉันรู้ล่ะถ้าฉันไปปล้นธนาคารมาฉันก็ลองติดคุกฉันต้องเป็นนักโทษ มีกั้นคงกั้นเขตด้วย เอาล่ะขอล้างมือก่อนละกันนะพอชำระห้องน้ำเสร็จ ล้างมือล้างมือเชิบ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 ชับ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  ไอ้นักโทษอย่างฉัน อะไรอ่ะตำรวจ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะเฮ้ย ตำรวจจะทำแบบนี้สิจะฆ่ากันหรือไงฮะ โอ้โห โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้มันไม่ได้การแล้ว ฉันขอนอนก่อนละกันนะ <laughs> ราตรีสวัสดิ์ทุกคน <laughs> นอนไม่ได้สิ ถ้ามัวเราอยู่แต่แบบนี้มันก็คงไม่ได้การเพราะฉะนั้นแล้ว เราควร <laughs> ตัดสินใจ ที่จะแหกคุกออกจากที่นี่ <laughs> เราจะไม่ยอมอยู่ที่นี่ไปจนวันตายหรอกนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องแหกคุก ใช่ ฉันเป็นนักโทษฉันต้องแหกคุก <laughs> ตอนอื่นเราต้องหาทางออกในการแหกคุก ถ้าเราไปหน้าประตูแบบนี้มันคงไม่ได้การ <laughs> อย่าบอกนะตอนนี้ตำรวจเรียกเราอยู่ที่หน้าประตู เราต้องไปหาตำรวจก่อน เอากุญแจล็อกมือตัวเองตำรวจผมมาแล้วครับ ตำรวจเรียกเรา ผมมาแล้วครับคุณตำรวจ คุณตำรวจจะฆ่ากันหรือไง คุณตำรวจ คุณตำรวจเสียงช็อตเต็มไปหมดเลยอ่ะเอ้ย คุณตำรวจทำอะไรอ่ะ ปล่อยสักทีเถอะนะ <laughs> ฉันจะไม่อยู่จากที่นี่แล้วเอ้ยคุณตำรวจมาอย่าละ กลัว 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 คุณตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไงอะครับ ผมฟ้องแม่แน่ จะพาผมไปไหนคุณตำรวจ คุณตำรวจจะพาผมไปไหนอีก นะ ว่าไงครับคุณตำรวจ จะพาผมไปไหนฮะ คุณตำรวจบอกผมเซ่ เราต้องตามเขาไป จะพาผมออกจากที่นี่เหรอ อ๋อเขาบอกว่า กลับไปที่คุกได้แล้วไม่ต้องออกถ้าออกมาเอาปืนยิงแน่ เรากลับไปเข้าคุกเหอะ น่ากลัวเป็นบ้าเลย อยู่ในคุกนี่แหละ เอากุญแจออก ทำยังไงดี เพราะตำรวจจะไม่พอใจหรือไงฮะ ยังไม่พอเหรอทำร้ายผมยังไม่พอหรือไงยังจะเอามอไซค์เข้ามาอีกหรือไงฮะ โอ้ย โอ้ย แต่ฉันคิดว่านะ ฉันต้องแหกคุกออกจากที่นี่ ถ้าไม่แหกออกจากที่นี่เราต้องโดนตำรวจรังแกแบบนี้ต่อไปทุกๆวันแน่ๆเพราะฉะนั้นแล้ว เรามาหาทางออกจากที่นี่กันเถอะ ตอนนี้มันมีวิธีเดียวในการแหกออกจากที่นี่นั่นก็คือ เห็นไหม ประตูมันเปิดทิ้งไว้อยู่เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> เราจะทำการแหกคุกออกโดยการที่ไม่ให้ตำรวจรู้ไม่งั้นตำรวจจะยิงเราไส้แตกแน่ๆ เอาล่ะเราต้องใช้มันสมองก่อนเราต้องทำการแหกคุกออกจากที่นี่ โดยการ คุณตำรวจยังไม่มายุ่งเฮ้ย อะไรอะ ฮะ เฮ้ย มีการเยาะเย้ยเราด้วยฮะคุณตำรวจ บังอาจนักมาเยาะเย้ยคนอย่างฉันอย่าให้ฉันออกไปได้นะ ฉันจะจัดการให้ซะเลย เอาล่ะ เราต้องคิดแผนการในการออกจากที่นี่ให้ได้แล้ว <laughs> เราต้องรีบออกจากที่นี่ เรามัวอยู่แต่แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ <laughs> เราต้องออกจากที่นี่ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องล้วง ข้างในส้วมเผื่อมีของอะไรบางอย่างที่ดี ขอล้วงก่อนนะ ล้วงได้มาแล้ว <laughs> ว่าไงเจ้าหนุ่ม โอ้เจ้าก็ติดคุกมาเหรอ เฮ้ยสงหน้าสงสารจริงๆเอาล่ะ ขุดรู ขุดรู ไปกันเถอะ thank you มากเจ้าหนุ่ม เราทำการแหกออกไปจากที่นี่ได้เลย ลงไปลงไป ย่อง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  ชึบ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 ย่องค่อยๆย่องชึบชึบ ไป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  ฮ่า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  ในที่สุดเราก็ออกจากที่นี่ได้แล้ว ฮ่าฮ่าทำการแหกคุกออกจากที่นี่เฮ้ย เดี๋ยวนะ เห็นข้างบนอะไรไหม มันมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องไปเอาเฮลิคอปเตอร์ เราต้องรีบไปเอา ทำการย่อง ย่องค่อยๆย่องฮ่าฮ่าฮ่าย่องฮ่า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  ไปเอา เฮลิคอปเตอร์เฮ้ยนั่นคือโจรนี่นะสงสัยอาจจะเป็นนักโทษรายต่อไป ย่อง ไปกันเถอะเราต้องไปเอาเฮลิคอปเตอร์จากด้านบน เปิดประตูได้ไหมเฮ้ยดีมากเลยเจ้าหนูน้อย ขึ้นไปขึ้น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 เราต้องแหกออกจากที่นี่ <laughs> ถึงเวลาที่เราต้อง เป็นอิสระแล้วโอ้โห เอา ฉันต้องขี่เหรอ มา ไปกันได้ โอ้ยโทษทีเดี๋ยวขี่ใหม่ ฉันเป็นอิสระแล้ว โอ้โห ขี่ดีๆได้ไหมอ่ะ เอาใหม่ อ่ะขี่ไปเลยเอาล่ะฉันขี่ได้เป็น ในที่สุด ฉันก็แหกออกจากที่นี่ได้แล้ว <laughs> ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉัน ไอคนข้างหน้าคือใครเหรอมันคือน้องชายสุดที่รักของฉันได้มาพาฉันแหกคุกออกจากที่นี่ได้แล้วไงล่ะเพราะฉันรู้อยู่แล้ว เดี๋ยว พี่คิดว่าน้องๆอาจจะทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่มาสอนละกันนะ พี่จะมาแจกโค้ดนะครับก็คือกดไปที่ศูนย์กิจกรรมและหลังจากนั้นเราเลื่อนไปที่หน้าไอ้นี่ศูนย์แลกโค้ดของขวัญของรางวัลมากมายรอคุณอยู่กดเข้าไปเลย และหลังจากนั้นเราทำการกรอกโค้ดนะครับที่พี่พิมพ์ไว้นะครับผมโชว์ขึ้นแบบนี้เลยนะครับกรอกเข้าไปได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดยืนยันเป็นที่เรียบร้อยคุณก็ได้ของในโค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะแค่นี้เอง อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับมีแมปมากมายน่าเล่นมากๆเลยเจอกัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า